อย่างที่กราบเรียนคดีนักการเมืองอีกหนึ่งคดีที่ยังไม่จบ
ค่ะ
และ ร้อนขึ้นทุกวันก็คือคดีเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคุณ
คุณพิกิฏ ศรีชนะ
เป็นวิบากกรรม
แต่หนหลังเหมือนกัน
เมื่อครั้งที่ยังดำรงตำแหน่งรองนายกอบจ.จังหวัดยโส
ปี 4950 อ่ะ ตอนนั้นเป็นรองนายก
ใช่ ใช่นะ
แล้วก็มีเหตุที่ทำให้ปปช.ชี้มูลความผิดก็เหตุเกิดปีนั้นแหละ 4950
มีการร้องปปช.ให้เช็คบิน
ใช่ค่ะ
เมื่อปี 2551 แต่ปปช.มาชี้มูลความผิด 13 พฤษภาคม 2564 โอเคแต่คราวนี้มันเกิดความอลเวง
51 64 นับซิกี่ปีผ่านไป ค่ะ
เมื่อปปช.ชี้มูลความผิดพฤษภา 64 ก็จะต้องส่งสำนวนไปที่อัยการ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอัยการเห็นพ้องอัยการก็จะต้องนำตัว พิกิตเนี่ยขึ้นส่งฟ้องต่อศาล
ค่ะ
แต่มันเกิดอะไรขึ้นจาก 13 พฤษภาคม 2564 จนกระทั่งวันนี้ก็คือวันที่
วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน
18 พฤศจิกายน 2564 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
2564 แล้ว
ยื้อกันไปยื้อกันมา
คดีก็หมดอายุความไป2
ความผิดตามมาตรากฎหมายอาญานะมาตรา 151 152 157 3 มาตราหมดอายุความไปแล้ว2มาตราเหลือยังอยู่ในอายุความแค่มาตราเดียวเกิดอะไรขึ้นใครต้องรับผิดชอบ
กฎหมายอาญา 151 151 เพราะมีอายุ 20 ปี
เราจะไปกันที่
คุณประยุทธ์ เพชรคุณนะคะรองโฆษกอัยการสูงสุดนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเค ทางฝั่งอัยการก็ จะขอเคลียร์สักนิดหนึ่งระหว่างปปช.กับอัยการใครต้องรับผิดชอบกรณีของคุณพิกิต ที่ยื้อกันไปยื้อกันมาอีท่าไหนก็ไม่ทราบ ข้อกล่าวหาหลักๆ3ข้อกล่าวหาผิดตาม151 152 157ทยอยหมดอายุความ ครั้งแรกออกหมายจับก็ไม่จับในเวลาต่อมาไปขอถอนหมายจับอะไรก็วุ่นวายไปหมด จะชี้แจงอย่างไรดีเชิญครับท่านอัยการฮะเชิญฮะเชิญเลยฮะ
อ่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขออนุญาตไล่เรียงอย่างนี้นะครับอย่างที่คุณดนัยคุณอมรรัตน์ได้เกริ่นไปตอนต้นว่ามูลเหตุคดีนี้เกิดเป็นสองกรัมนะครับ
ครับ ครับ
กรรมแรกกระทงแรกเนี่ยเกิดในห้วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 49 ถึง 27 กรกฎาคม 49 ก็คงจะตัดที่
ค่ะ
27 กรกฎาคม 49 เพราะวันนี้คือเป็นวันที่จะต้องนับอายุความมาชนหรือมา
ครับ ครับ
บรรจบเพื่อจะอายุความมันจะไปต่อ
ครับ ครับ
ไม่ยังไงนะ
ครับ
ครับกรรมที่2คือเกิดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 50 ถึงปีสิงหา 50 สองเรื่องเกิดในสมัยทางคุณพิกิฏ
ค่ะ
ศรีชนะเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นรองจจังหวัดยโสธรนะครับตั้งแต่นั้น
ครับ
เรื่องนี้ก็มีการไปกล่าว หา นายพิกิตต่อปปชเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2551ก็
ฮะ
อืม
เป็นกระบวนการของทางปปช
ร้องปปช
ซึ่งนี้คงไม่ก้าวล่วง
ค่ะ
ครับ
อย่างที่คุณ
ครับ
ไอได้เกริ่นไปแล้วว่าท่านก็มีมติชี้มูลเมื่อวันที่
ครับ
13 พฤษภาคม 64 ทีนี้เนี่ย
ครับ
13 พฤษภาคม 64 เรียนอย่างนี้นะฮะว่าการกระทำสองครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันข้อจริงย่อๆคือเป็นเรื่องกระบวนการจัดซื้อกล้ายางและถูกกล่าวหาว่า ทุจริตหรือประพฤติมิชอบในกระบวนการจัดซื้อกล้ายางในห่วงสองกระทงดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการดังกล่าวถ้ามันอยู่ในข่ายที่ปปชนะครับชี้มูลเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นการกล่าวหาตามประมวลกฎหมายยามาตรา 151 ก็คือ 151 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์ใดใช้อำนาจตามหน้าที่โดยสุจริต
ครับ ครับ ครับ
เพื่อเกิดความเสียหายแก่รัฐอันนี้ 151 อายุให้จำคุก 5 ปีถึง 20 ปีอันนี้หรือจำคุกตลอดชีวิตอันนี้ไม่ขาดอายุความนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
กรรมที่2คือ1มาตราประมวลกฎหมายยามาตรา 152 อันนี้เนี่ยผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการดูแลกิจการใดเข้าไปมีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่น
ครับ
อันนี้ก็จำคุก1 ปีถึง 10 ปี
ครับ
อืม
ส่วน 157 ก็คือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
ครับ
แต่เรียนอย่างนี้นะครับทั้ง3กระทงเนี่ยนะครับทั้ง 3กรรมถังกรรมเนี่ยเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทนั่นก็หมายความว่าการกระทำในการจัดการเมื่อกี้ผมเกริ่นไปตอนต้นมันเป็น2 ครั้งใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ห่วงปี 49 50 ครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครั้งหนึ่งที่ทำคือผิด3มาตรานี้เป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท
ค่ะ
ครับ
นะครับเหมือนในกรณีอย่างนี้นะครับในกรณีที่มาตรา 152 157 อายุความเป็น 15 ปีนะครับตั้งแต่
ครับ
อืม
วันเกิดเหตุคือลากมา 27 กรกฎาคม 49 มันก็จะขาดอายุความ 27 กรกฎาคมปี 64 นะครับ
27 กรกฎาคม64หมด
ส่วน
อืม
อายุความ 15 ปี
ที่ผ่านมานะ ครับที่ผมไล่เรียงอย่างนี้คืออย่างนี้ครับเพราะว่า ทางปปชท่านเนี่ยชี้มูล 13 พฤษภาคม
ค่ะ
ครับ
64 ถูกนะครับ 13 พฤษภาคม 64 ท่านก็ส่งสำนวนมาให้อัยการเราเนี่ยนะครับเมื่อวันที่
ครับ
7 กรกฎาคม 64 หนังสือลงวันที่
อืม
6 กรกฎาคม 64 เราได้รับไว้ 7 กรกฎาคม 64 นั่น
ค่ะ
ครับ
หมายความว่าอัยการต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 20 วันไม่งั้นมันขาดอายุความนะครับ
ครับอืม
อืม
ก็คืออันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับนี่คือข้อเท็จจริงทีนี้เนี่ยทางอัยการดำเนินการยังไงเพราะคดีนี้อำนาจในการสั่งเป็นของท่านอัยการสูงสุด
ครับ ครับ ครับ
กระบวนการทำงานของภาค 3 รวบรวมข้อเท็จจริงเบื้องต้นเพื่อกราบเรียนอัยการสูงสุดเพื่อพิจารณามีความเห็นและคำสั่งเนี่ยเสร็จภายในวันที่ 13 กรกฎาคม 64 แล้ว
อืม
23 กรกฎาคม64
ท่านอัยการสูงสุดก็
13หรือ 23 13 กรกฎาคม 64
13 กรกฎาคม 64พูดง่ายคือ
13เลยฮะ
13 ครับ
อ๋อ 13
13 ครับ
13 13 รวบรวมมาแล้วค่ะอืม
13 13
ครับก็สรุปแล้วคือรับมาแล้วคือ
อืม
6 วันทำเสร็จนะครับ
โอเค
ค่ะ
พอ 6 วันทำเสร็จก็ส่งต่อให้อัยการสูงสุดท่านมีความเห็นคำสั่งท่านอัยการสูงสุดนะครับสมัยนั้นคือท่านวงศ์สกุลกิติพรหมวงศ์เนี่ย
ครับ ห้า
ก็มีสั่งเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 64
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือคำสั่งของท่านก็คือ รับดำเนินคดีฟ้องนายพิกิฏ ศรีชนะผู้ถูกกล่าวหาทุกข้อกล่าวหาตามที่ปปชชี้มูล
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บกฎหมายก็บอกว่าทางปปชต้องส่งตัวให้เราฟ้องเนี่ยภายใน180วัน
ค่ะ
เรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ ครับ
สำนวนปปชเนี่ยจะต่างกับพนักงานสอบสวนตรงที่ว่าถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยถ้าตัวไม่ฝากขังที่ศาลต้องส่งตัวมาให้เราด้วยพอเราสั่งปั๊บเราได้เลย
ครับ
อืม
แต่ในกฎหมายปปชเนี่ยส่งเฉพาะสำนวนมาเมื่อทางอัยการเรามีท่านอัยการสูงมีคำสั่งเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะมีหนังสือแจ้งกลับไปปปชว่าให้ท่านส่งตัวมาให้เราฟ้องนะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่า พอเรามีหนังสือแจ้งไปนะหลังจากอสท่านสั่ง22กรกฎาคม64ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
หนังสือทางสำนักงานสูงส่งไปที่ปปช23กรกฎาคม64ในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ
ครับ
โทษทีส่งไปในวันนั้นเลย
ครับ
แล้วให้ส่งตัวมาให้เราฟ้องมาที่23กรกฎาคม 64
ครับ
ค่ะ
เราขอเร่งรัดอย่างนั้นเพราะอะไรไหมครับเพราะ24 25 26มันเป็นวันหยุดราชการวันหยุดยาวช่วงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่ง
อืม
ครับ
23 พอ23พอแจ้งว่าผู้ต้องหาไม่มาตามที่แจ้งให้มารายงานตัว
ค่ะ
ครับ
นะครับอัยการสูงสุดก็ฟ้องไม่ได้เพราะไม่มีตัวมีหนังสือกลับไปอีกครั้งหนึ่งบอกว่าขอให้ท่านส่งตัวให้เราฟ้องภายในวันที่23เมื่อกี้23กรกฎาคมให้ฟ้องยังไงต้องส่งมาภายใน27เพราะคดีนี้มันจะขาดอายุความในวันดังกล่าวยังไงต้องส่งมาให้ได้
ใช่ใช่
ค่ะภายใน 27อืม
ครับปรากฏว่า
อา
ก็ไม่ได้ส่งตัวมาให้
ไม่ได้
อืม
เมื่อไม่ส่งตัวมาให้
ส่งตัว
สิ่งที่ทางท่านสามารถทำได้ตามกระบวนการกฎหมายหนึ่งก็คือทางอัยการเราฟ้องไม่ได้แน่ๆเพราะว่าไม่มีตัวถูกครับ
ครับ
อืม
อืม
ท่านก็ส่งหมายจับมาให้ พอส่งหมายจับมาให้เนี่ยเป็นหมายจับที่ออกมาเนี่ยต้องเรียนว่าอายุความใน มาตรา152และ157เนี่ยในการกระทำส่วนแรกเนี่ยมันขาดอายุความไปเมื่อ27กรกฎาคม
ครับ
เพราะว่าตัวมาฟ้องมันจึงเป็นการ
ครับ
ในช่วงที่ยังไม่มีตัวเราฟ้องไม่ได้แต่เราสั่งท่านในการฟ้องไว้แล้ว
ครับ ครับ
อย่างไรตามตรงนี้ผมเรียนย้ำว่ามันเป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทหมายความว่าแม้เราฟ้องไป3กระทงแต่ถ้าศาลวินิจฉัยว่าเป็นความผิดกฎหมายตามประมวลกฎหมายยามาตรา90ให้ลงบทหนักก็คือต้องลงตามมาตรา151ได้มาตราเดียวอยู่แล้วเพราะ
ครับ ครับ
อืม
ฉะนั้นก็คือนี่เป็นประเด็นข้อกฎหมายแต่ข้อจริงมันขาดก็คือมันขาดก็ต้องเรียนตรงไปตรงมานะ
อืม
ครับ
ครับ
หมดอายุอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จากประเด็นที่ผมไล่เรียงมาดังกล่าวเนี่ยนะครับมันก็เป็นหมายจับที่ออกภายหลังมันขาดอายุความแล้ว
ครับ ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นการ
เอ๊ะหมายจับมันออกวันที่25ไม่ใช่เหรอฮะหมายจับออก25กรกฎาคมหรือเปล่าฮะ
ออก29ฮะรู้สึกจะออก29 กรกฎาคมนะครับ
ตกลงหมายจับออก29เหรอฮะ
เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะครับเป็น
หมายจับของที่
เอาเป็นว่าวันที่27เนี่ยเรากำชับให้ส่งมาใช่ไหมครับเพราะ
ค่ะ
ไม่มา
นั้นเนี่ยมัน
อา
หรือเปล่า
ฮะ
อืม
แต่ถ้าแกไม่ส่งตัวแต่เป็นการส่งมาหมายจับอันนี้ผมไม่มีข้อมูลน่าจะเป็นวันที่27แต่ว่ายัง
อืม
ครับ
ไงก็ตามเนี่ยหมายจับมันก็จับได้ในส่วนข้อหาที่ยังไม่ขาดอายุความถูกไหมครับ
ครับ
อืม
มันยังเหลือ
ใช่ครับใช่ครับ
151อยู่
ค่ะ
ครับ
ยังเหลือที่จำคุกตลอดชีวิตอยู่ในยังอีกมาตราหนึ่งซึ่งอายุความ 20 ปี
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ครับ
ในกระบวนการตรงนี้อัยการเราเนี่ยผมขอเรียนทางคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมก็คือว่าเรากระบวนการของทางอัยการเรารอแค่ขั้นตอนเดียวก็คือรอเอาตัวมาให้เราก็จะฟ้องไปทันทีก็เท่านั้นเองแต่เมื่อไม่มีตัวเราฟ้องไม่ได้เพราะ
ครับ โอเค ครับครับ เอาเข้าใจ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 หลักกฎหมายอาญามันต้องได้ตัวมันต้องได้ตัวครับครับ
ครับผม ก็ประมาณครับที่ครับ ครับ
เรียนถามคุณประยุทธ์นิดหนึ่งนะครับ ภาระ หรือหน้าที่ในการที่จะนำตัวผู้ถูกกล่าวหามาส่งอัยการนั้นเป็นหน้าที่ของปปชใช่ไหมฮะไม่ใช่หน้าที่ตำรวจไม่ใช่หน้าที่ของทางอัยการใช่ไหมฮะ
เป็นหน้าที่ปปชนั่นคือบทบัญญัติกฎหมายเลยครับครับผม
มีหน้าที่ต้องรับภาระในการเอาตัวมาส่งอัยการ
คือกฎหมายจะบัญญัติว่าในกรณีที่ทางปปชท่านชี้มูล ท่านก็จะส่งเรื่องให้อัยการขั้นตอนคร่าวๆนะครับให้อัยการสูงสุดเพื่อพิจารณา
โอเคครับ
ถ้าอัยการสูงสุดท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีข้อไม่สมบูรณ์
ครับครับ
ก็คือ
ครับ
รับดำเนินคดีฟ้องก็จะแจ้งให้ส่งตัวมาฟ้อง
โอเค
แต่ถ้าทางท่านอัยการสูงสุด
ครับครับ
ท่านข้อไม่สมบูรณ์เช่นมันมีบางประเด็นจะต้องหาข้อยุติร่วมกัน
อืม
ให้สอบเพิ่ม
ทั้งสองฝ่ายก็ตั้งคณะทำงานมาพิจารณาร่วมกันเพื่อหา
โอเคโอเค
อืม
ข้อยุติแ
อันนี้เข้าใจ
แต่อัน
ต่ทีนี้
อันนี้
นี้รับ
เรื่องนี้เนี่ย
เข้าใจ
ใช่ไหมคะอืม
<coughs> เรื่องนี้ก็คือว่าทางอัยการสุดรับดำเนิน
รับแล้วอืม
โอเค
คดีทุกเรื่องรับดำเนินคดีเพื่อฟ้องทุกเรื่อง
ครับ ครับครับ
อืม
ขั้นตอนเมื่อรับทุกเรื่องกฎหมายก็บัญญัติว่าเพราะอย่างที่ผมเกริ่นตอนต้นท่านส่งมาเฉพาะสำนวนการไต่สวนไหมครับ
โอเคโอเค โอเค
อืม
เราก็จะมีหนังสือแจ้งกลับไปที่ท่านให้เอาตัวมาให้เพื่อเราจะฟ้อง
ไม่ได้ส่งตัวมา โอเค ก็ไม่ได้ตัว
อืม
กฎหมายก็เขียน
ก็ไม่ได้ตัว
อย่างนี้ครับ
ไม่ส่งมาอืม
โอเคโอเคถามนิดนึงแบบรวบรัดตัดความนะครับ
อืม
คุณประยุทธ์ครับวันในเวลาต่อมาวันที่17กันยายน 2564 17 กันยาตัวพิกิตเนี่ยเขาทำหนังสือถึงอัยการพิเศษ1ขอความเป็นธรรม 2ขอมอบตัวตกลงข้อเท็จจริงตรงนั้นเป็นอย่างไรครับเขา
ขอมอบตัว
เรียนอย่างนี้นะครับ
ทำสื่อขอมอบตัวขอความเป็นธรรม
ประเด็นที่ทางคุณดนัยคุณอมรรัตน์ถามเนี่ย
ฮะ
นะครับมีข้อเท็จจริงว่าทางคุณพิกิตเนี่ยร้องขอความเป็นธรรม
ฮะ
มาที่อัยการสูงสุดจริงแต่ทางอัยการผู้ปฏิบัติเราจะรู้นะครับว่า
ฮะ
ในกรณีที่ทางท่านอัยการสูงสุดรับดำเนินคดีฟ้องบุคคลใดแล้วก็ตามเนี่ยนะครับในคดีที่มาจากการไต่สวนของปปชเนี่ย
ฮะฮะ ครับ
อืม
จะไม่เหมือนกับกรณีอาญาทั่วไป
ครับ
คดีอาญาทั่วไปยังอยู่ในกระบวนการรับจากตำรวจก็ดีรับจาก
ครับ
DSI ก็ดีเนี่ยอยู่ในกระบวนการสามารถร้องขอความเป็นธรรมหาก
ครับ
ค่ะ
เป็นพยานหลักฐานที่จะสามารถที่จะนำไปสู่การพิจารณาให้ข้อยุติเป็นธรรมเนี่ยเราก็จะพิจารณา
ครับ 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 ครับครับ โอเคโ
ค่ะ
นะครับ
อเค
แต่กรณีนี้อืม
มีระเบียบชัดเจนแต่ตรงนี้อันนี้ต้องย้ำเลยนะครับแต่ในกฎหมาย
ฮ่าฮ่า
ประกอบพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2561 เนี่ย
ฮ่า
อืม
นะครับ
ครับครับครับ
กฎหมายปปช
เมื่ออัยการสูงสุดนะครับรับ
อืม
ดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
ฮะฮะ
ไม่มีประเด็นอื่นนอกจากส่งตัวมาให้ฟ้องนะครับ
โอเค ครับครับ
และยิ่งกว่านั้นนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้สำคัญมากเลยก็คือสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยมีระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการดำเนินคดีของพนักงานอัยการในคดีทุจริตและประพฤติมิชอบมาตราพ.ศ.
ครับครับ
2562 มาตรา
โอเค
อืม
12
ครับ
ค่ะ
เขียนไว้ชัดเจนเลยบอกว่ากรณีถ้าอัยการสูงสุดสั่งรับ
ครับ ครับ
ดำเนินคดีแล้วใครก็ตามร้องขอความเป็นธรรมให้สั่งยุติเรื่องเลยนะครับ
โอเค โอเค
อ๋อร้องไม่ได้
ไม่ให้
โอเค
อืม
โอเค
ร้องไม่ได้เพราะยังไม่มี
โอเค
อืม
ประเด็นอื่นนอกจากส่งตัวมาฟ้องในกรณีนี้นะครับ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
และไอ้เรื่องมอบตัวนั้นถ้าจะมอบตัวไปมอบตัวกับปปชมามอบตัวกับอัยการไม่ได้ถูกไหมฮะ
ต้องให้ปปช.ส่งตัวมาแล้วก็เราก็จะยื่นฟ้องไป
ดังนั้นจึงไม่มีเรื่องของการรับมอบไม่รับมอบตัวถ้าจะมอบตัวคุณต้องไปกันที่ปปชถูกไหมฮะ
ประเด็นอยู่ ในประเด็นตรงนี้ผมมีข้อเท็จจริงที่จะต้องแตกย่อยออกไปนิดหนึ่งตรงที่ว่า
ฟันธงเลยฮะฟันธงเลยฮะ
ค่ะขอขมวดประเด็นนิดนึงอืม
ตรงที่ว่า ตัวคุณพิกิตเนี่ยดูเหมือนจะไปมียื่นหนังสือที่ปราบปรามสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค 3 ว่าตัวเองเป็นเลขารัฐมนตรีวัฒนธรรมและไม่มีพฤติการหลบหนีและกำลังร้อง
ฮะ ฮะ ฮะ
ขอความเป็นธรรมที่อัยการสูงสุดอยู่
ฮะฮะ
ทีนี้จากกระบวนการตรงนี้หนังสือเวลาเขาร้องมาเนี่ยมันจะมีกระบวนการที่จะสั่งยุตินะครับ
ฮะฮะ
ก็คือทางอัยการก็ตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีข้อมูลมารายงานตัวกับทางอัยการแต่นะครับ
ฮะ
ก็คือเรายังไม่มีกระบวนการสั่งหนังสือร้องขอความเป็นธรรมที่จะยุติ เพราะเมื่อสั่งยุติแล้วกระบวนการต่อไปคือให้มาพบแล้วก็เอาตัวไปฟ้องศาล
โอเค
นะครับประเด็นจะอยู่ตรงนี้เพราะว่า
โอเค
ในถ้าไม่มีกระบวนการสั่งตามขั้นตอนที่ไม่ยุติพอเขาไปร้องที่กรุงเทพที่ท่านอัยการสูงสุดหนังสือยังไม่ย้อนกลับไปที่ภาค 3นะครับ
โอเค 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 โอเค
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเค
อ่ะ
เอาละครับ
พอเห็นภาพ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณประยุทธ์ครับ
ค่ะได้เท่านี้จริงๆนะคะขอบคุณนะคะ
ครับยิน ครับยินดีคุณดนัยคุณอมรรัตน์และสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณประยุทธ์เพชรคุณนะคะรองโฆษกอัยการสูงสุดขออนุญาตพักสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พักกันเร็วๆเลยนะ